คุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับสืบเนื่องมาจากเพื่อนเราได้คอมเมนต์มาบอกว่า Lineage 2 Revolution เนี่ยตอนนี้ใครที่เข้าไปเล่นใหม่นะครับติดตั้งแล้วครับเพิ่งเริ่มเล่นใหม่เนี่ยจะไปเริ่มต้นที่เลเวล320เลยไม่ใช่300ไม่ใช่เลเวล1เหมือนเดิมแล้วนะครับ เราก็เลยโอ้ถ้างั้นต้องทดสอบกันหน่อยนะครับ เนี่ยก็เข้ามาทดสอบมาดูครับ Lineage 2 Revolution เขาก็อัปเดตมาตลอดนะครับ เนี่ย อัปเดตเนื้อเรื่องมาตลอดเนื้อเรื่องก็จะเพิ่มเติมขึ้นเรื่อย อาวุธก็จะต้องเพิ่มขึ้นเรื่อยแต่ที่สำคัญคือตอนนี้ แทนที่จะมาสตาร์ทเลเวล1เหมือนที่เราเคยเล่นเมื่อหลายเดือนก่อน ตอนนี้สตาร์ทที่320โอ้โหอะไรจะดีปานนั้น นะครับเรามาติดตั้งแล้วลองเข้าไป ตรวจสอบกันดูดีกว่าเลเวลที่สตาร์ทที่320จะเป็นอย่างไร หลังจากที่ดาวน์โหลด patch เสร็จเรียบร้อยนะครับ เริ่มเกมเลยดูซิว่าจะเป็นยังไงครับการเปลี่ยนแปลง นะฮะเขามีการอัปเดตหลายรอบเราก็ไม่มีเวลาว่างเข้าไปเล่นสักทีในช่วงนี้
คามาเอล เดิมทีเหล่ายักษ์สร้างขึ้นมาเป็นอาวุธต่อสู้
ไป เก็บเหรียญกันเลยไม่ค่อยมีเวลาได้เล่นเกมนะครับ
เพื่อต่อต้านเทพเจ้า พวกเขาถูกวิวัฒนาการให้สมบูรณ์แบบ โดยเทพคามาเอลสปิคูล่าและใช้วิญญาณของสิ่งมีชีวิตในการต่อสู้
ต้องมาลองซะหน่อยแล้ว เลือกเผ่าเหมือนเดิมนะครับ
มนุษย์ที่กรังคายสร้างเอลฟ์ที่ไอฮาซาสร้างขึ้นด้วยต้นไม้แห่งโลกนั้น
เลือกเผ่าเหมือนเดิมเลย เดี๋ยวลองดูที่ครับว่า เลือกเอลดีกว่าชอบเอลนะครับ
เบาและคล่องแคล่วว่องไว
เอลดาบนะครับ
อยู่ภายใต้การคุ้มครองของต้นไม้แห่งโลก
เอลดาบ
และนับถือเอวาเทพธิดาแห่งน้ำ
นะครับ อันนี้เป็นเลือกเผ่านะฮะและอันนี้เป็นแสดงอาวุธประจำเผ่านะครับ แล้วก็ ตรงนี้จะเป็น ชื่อเผ่าที่เราเลือกนะครับชื่อเผ่าที่เราเลือก แล้วก็อันนี้เป็น ศักยภาพนะครับศักยภาพตัวละคร ตรงนี้นอกจากเป็นอาวุธประจำเผ่าแล้วนะครับยังเป็น ตัวให้เราเลือกได้ว่า เราจะเล่นตัวละครประเภทไหน เล่นดาบเล่น assassin เล่นเวทนะฮะ นี่เล่นอะไรอ่ะ เนี่ยซอสมิล นะฮะโอ้เล่นของหนักเลยอันนี้เป็น เอลสนู moonlight นะครับเอลสนูแล้วก็เป็น เอลอะไรเนี่ยเอวาเซนนะครับเป็นเอวาเซนเซนนี่มี2แบบนะครับ มี2แบบนะครับเพราะฉะนั้น1ตัวละครเนี่ยจะมี6 1เผ่าจะมี6สายนะครับ6สายตัวละครนะครับ6สายแล้วก็ มีทั้งหมด6เผ่า นะฮะ6 6 36ใช่ไหมฮะ6 6 36ก็เท่ากับมี36รูปแบบตัวละครให้เลือกเล่นเอาไปเลยถัดไปเลย ลองดูสิครับว่า การอัปเดตครั้งยิ่งใหญ่ของ Lineage 2 Revolution จะเป็นอย่างไร
ในที่สุดก็เริ่มสักที
โอ้มาเลือกตัวละครนะครับเลือกตัวละครจะเอาทรงผมอะไรแบบไหนนะครับ หน้าตาจะเป็นยังไงสีอะไรชุดจะเป็นยังไงเลือกเอาเลยนะครับเลือกเอาเลยนี่นะครับ เลือกเลยได้หมดได้หมดนะครับได้หมดถ้าสดชื่นเลยนะเนี่ย นะฮะ นี่ชุดนี้ก็แล้วกันดูเท่กว่านะครับ ตั้งชื่อตัวละครป่ะเนี่ย นี่ตั้งชื่อตัวละครนะครับชื่ออะไรเนี่ยกนกกร กนกกรอะไรเนี่ยไม่เอาแล้ว เอาลบออก ลบออกนะครับใส่ชื่อตัวละครลงไป ใส่ชื่อตัวละครเสร็จปั๊บนะครับโอเค โอเคเสร็จสร้างตัวละครไปลองดูนะครับว่า เลือกอาวุธที่ใช้ นี่นะครับเลือกอาวุธอันนี้เลยหรือจะเลือกอันนี้ก็ได้นะเลือกได้2แบบนะครับดาบ2มือก็ได้หรือจะเลือก อันนี้ก็ได้นะครับ ดาบคู่หรือหอกเราเลือกหอกนะครับ อีสาวหอกใหญ่นะครับ นี่ ปลดล็อกรางวัลพิเศษแล้วชนะได้ในคราวเดียว 5,000 XP ดูครับว่ามันจะได้เลเวลเท่าไหร่ ดูเลเวลเท่าไหร่ ปกติมันจะต้องเริ่มที่เลเวล1ใช่ไหมฮะแต่นี้เพื่อนเราคอมเมนต์มาบอกว่าพอเข้าไปปั๊บมันได้เลเวล320เราสงสัย ขอ test หน่อยครับ test หน่อย test หน่อย เนี่ยก็คุณผู้ชมกับเพื่อนๆที่ยังไม่เคยเล่นก็เท่ากับว่าถ้าอยากจะลองก็ได้เลยครับเนี่ยติดตั้งได้เลยแต่นี้เราดูกันว่ามันจะเริ่มที่เลเวลไหน โอ้ใส่ของเต็มเลยชักช้า ชักช้าชักช้า ใส่ของน่าดูเลยเลเวลเท่าไหร่เนี่ยเฮ้ยจริง นี่ เลเวล320เฮ้ย ตายตายตาย เริ่มแทนที่จะเริ่มจาก1แล้วมันเริ่มเลเวล320จริงด้วยโอ้โหคุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับทุ่นเวลาไปเยอะเลยนะครับของแอดที่เล่นมาเป็นปีแล้วเล่นมั่งไม่เล่นมั่งอะไรตามเรื่องตามราวนี่ครับใช้เวลาเป็นปีเพิ่งได้ร้อยเท่าไหร่170 170ประมาณนี้ฮะ170 180อะไรประมาณนี้จำไม่ได้หยุดไปนานหลายเดือนแล้วเนี่ยเกมนี้ โอ้โหสุดยอดสุดยอด นี่นะครับ ก็สำหรับท่านผู้ชมกับเพื่อนๆที่ยังไม่เคยเล่นนะครับ ตรงกระจุกนี้เป็นดูเลเวลตัวละครนะครับมุมซ้ายบนนะครับ มุมซ้ายบนแล้วก็ ด้านซ้ายขอบซ้ายของจอนี่ก็จะเป็นพวก quest ต่างๆนะครับ quest ต่างๆแล้วก็ ด้าน ขอบจอบน กึ่งไปทางขวานิดๆนะครับกึ่งไปทางขวานะครับ ก็จะเป็นพวกเมนูต่างๆนะครับ เป็นเมนูต่างๆนะฮะเป็นแท็บเมนูเป็นแท็บไอคอนนะครับ ไอคอนเมนูนั่นแหละ ส่วนมุมซ้ายมุมขวาบนนี่จะเป็นแผนที่ นะครับอยู่ในวงกลมนะครับเป็นแผนที่ แล้วก็ส่วน ขวาล่างนะครับ ขวาล่างในโค้งกลุ่มขวาล่างนี่ก็จะเป็นพวก การใช้ skill ต่างๆนะครับ การใช้ skill ต่างๆ ในการต่อสู้ แล้วก็ตรงกลางนะครับ ตรงกลางล่างนะครับ ตรงกลางล่างนี่จะเป็นการแชทกันนะครับ การแชทกันระหว่างตัวละครนะครับ ก็คุยกันนะ มีแชท เฉพาะคนแชทในกิลด์แชททั่วโลกคือแชททั้งหมดก็ได้แล้วแต่นะครับ ไปเลือกในบริเวณนี้ นะครับ ส่วนซ้ายล่างนี่ก็จะเป็น ค่าที่แสดง ความแรงของสัญญาณนะครับ ความแรงของสัญญาณมือถือช่วงเวลา แล้วค่า EXP ต่างๆนะครับ ค่าประสบการณ์ตัวละครนี่ฮะในความแรงของสัญญาณมือถือ ความแรงของเน็ตนะฮะ ความแรงของ Wi-Fi อ่ะพูดง่ายๆ แล้วก็มาเป็น อันนี้ก็เป็นเวลาปัจจุบันนะครับ แล้วก็มาเป็นค่าประสบการณ์ตัวละครนะครับ นี่นะฮะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นปุ่มที่ใช้บังคับเดินซ้ายเดินขวาหน้าหลังนะครับ แล้วก็ปุ่มตรงขวาล่างนี่เป็นปุ่ม ยิง skill นะครับ ปุ่มใช้ skill นะฮะ โอ้โห สุดยอดเลยครับนะฮะ โอ้โห อะไรจะปานนั้น เปิดมา 320 เลย นี่เราต้องใช้ quest แล้วครับ นี่ฮะ ให้มันเล่น quest อัตโนมัติครับนี่ฮะ กดดำเนินการ quest อัตโนมัติปั๊บ นี่ฮะ ไปแล้ว ตัวละครแล้วจะขี่มังกรบินไปแล้วนะครับ เฮ้ย อะไรจะ ดีเลิศประเสริฐสี่ขนาดนั้น โอ้โห ทุ่นเวลาเก็บเลเวลไปเยอะเลย โห สุดยอด สุดยอด แต่ทีนี้การเล่นมันก็จะทำมันยังไงล่ะ มันก็ไปเล่นที่เลเวล 320 นะฮะ ซึ่งด่านต่างๆ มันก็ จะแข็งแกร่งขึ้นนะครับนะมีการคุยกันก็ข้ามได้นะครับ กดข้าม การสนทนาได้ ลักษณะประมาณนี้นะครับ โอ้โห สุดยอด สุดยอด แล้วก็ส่วนเมไอหน้าจอนี่ไม่สามารถที่จะ ก้มเงยได้นะครับพลังเก็บหินรูนเนี่ยหมุนซ้ายขวาได้นะแต่ว่ามันจังหวะ quest เขาเดินเร็วครับ ไม่มีเวลาให้เราได้หมุนเลย นะฮะเขาจะเดิน quest เร็วตลอดเนี่ย ก็เป็นเกม MMORPG ครับที่กราฟิกสวยงามอลังการมากเลย นะอดีตเคยเป็นเกมที่ยิ่งใหญ่ในคอมพิวเตอร์นะครับ เป็น gameonline คอมพิวเตอร์เมื่อหลายปีก่อน นะตั้งแต่ Lineage 1 นะครับ แล้วก็มา Lineage 2 เป็นเกมที่กินทรัพยากรของคอมพิวเตอร์มากมายมหาศาลนะครับ การ์ดจอถ้าไม่แรงพอนี่หมดสิทธิ์เล่นนะครับ การ์ดจอ onboard นี่จบเลยนะครับ แล้วก็การ์ดจอถูกๆ ราคาไม่กี่ร้อยเนี่ยก็จบอีกเหมือนกันครับ ไม่ได้เล่นนะครับ มันไม่สามารถที่จะ render ภาพ กราฟิกอลังการขนาดนี้ได้ ในยุคนั้นการ์ดจอต้องราคาระดับ 1,000 2,000 ขึ้นอย่างถูกนะฮะ ต้องประมาณนั้นเลย แต่ถ้าปัจจุบันนี้โอเคแล้วไม่มีปัญหานะครับนี่ level up ไปแล้วนะครับ เป็นเท่าไหร่แล้วครับ320จะเป็น322แล้วนะครับ นี่ฮะ หมุนได้ไหมเนี่ย ใช้งาน นะ
ยินดีด้วย ขอต้อนรับเข้าสู่ Clan Academy
นะครับเขาก็จะมีไกด์เรานะให้เราแตะนะมีลูกศรชี้เราก็แตะไปตามนั้นนะครับ แตะไปตามนั้นเลยนะฮะ นี่เลย โอ้โหสุดยอดเลยสุดยอดเนี่ยที่เพื่อนเราคอมเมนต์บอกมานี่ขอบคุณมากเลยนะครับขอบคุณมากเลยเราไม่ได้เล่นสลายเดือน นะฮะไม่เล่นสลายเดือนโดยเฉพาะตั้งแต่เริ่มเก็บเหรียญดิจิตอลเนี่ย เกมเนี่ยแทบไม่ได้เล่นเลยเข้าไปเล่นไอ้ อะไรอะ เกมแรงพิสเตอร์อยู่เกมเดียวนิดๆหน่อยๆนะเล่นเล่นนิดๆหน่อยๆบางทีก็เล่นแบบ ไปเก็บของเสร็จแล้วก็พอก็ไม่ได้เล่นเป็นเรื่องเป็นราวไปจริงเป็นจัง นะเราก็ต้องแตะไปตามที่เขาไกด์มานะครับแตะตามที่ไกด์มา นี่นะฮะ แล้วก็ถอยหลังออกนะครับอยู่ที่มุมซ้ายบนนะครับถอยหลังออกไปสู่หน้าแผนที่ นะฮะ ส่วนเมนูพวกนี้ก็ คลิปก่อนๆที่เราทำไว้เราเคย ถ้าอธิบายไว้ทีนึงแล้วนะครับ ว่าเมนูบนขอบจอบนเนี่ยแต่ละเมนูทำอะไรแล้วก็เมนูที่ขอบจอล่างนี่ฮะแต่ละเมนูทำอะไรนะครับ เราทำคลิปรายละเอียดตรงนั้นไปแล้วนะฮะ แต่ว่าตัวละครยังเลเวลแค่ประมาณ100กว่าๆนะแต่มันก็เหมือนกันนะครับ เหมือนกันเหมือนกัน เมนูต่างๆเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าเลเวลเรามาเริ่มต้นที่ เลเวลระดับเทพเลยนะครับเนี่ย320นี่ระดับเทพเลย แต่แล้วว่าเลเวลสูงสุดตอนนี้มันจะไปถึงไหนแล้วเนี่ย500แล้วมั้ง นะฮะ หมุนซ้ายขวาก็ไม่ได้นะครับ เกม fix นะครับหมุนซ้ายขวาก็ไม่ได้เลื่อนบนล่างก็ไม่ได้นะครับไม่ได้เลยนะครับเกมเขาจะ fix ไว้ เกมเขาจะ fix ได้เดี๋ยวเราลองออกจากนี้ที่หยุดอัตโนมัติ นะฮะ หยุด quest อัตโนมัติลองใช้หมุนได้ไหมหมุนจอได้ไหม ไม่ได้เลยนะครับไม่ได้ครับนอกจากว่าจะใช้ตัวละครเนี่ยตัวละครเดินไปเนี่ยฮะตัวละครจะเดินไปไหนก็ไปเนี่ยนะฮะ นะครับจะใช้ตัวละครเดินไปไหนก็ไป ฮะ ก็ มือถือปัจจุบันนี้เล่นได้นะครับนี่ใช้เครื่อง vivo นะครับ vivo S1 นะครับ vivo S1 ก็ รุ่น ปีกว่าแล้วนะครับก็ยังเล่นได้นะครับ เนี่ยฮะ CPU ของ vivo ตัวนี้ก็เป็น MediaTek นะฮะแต่จำไม่ได้ว่ารหัสอะไร ก็โอเคนะครับ นี่นะฮะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับนี่คือ Lineage 2 Revolution นะครับ Lineage 2 Revolution เนี่ยฮะ ถ้าเราขี้เกียจเดินหาเราทำ quest เราก็แตะ quest อัตโนมัติไปนะครับปั๊บนี่ฮะเขาก็จะเริ่มเดิน quest อัตโนมัติวิ่งไปหาจุดที่ quest มันต้องการนะฮะแล้วก็สนทนา เก็บของ ครับ นะฮะก็จะเข้าไปหาเพราะบางทีเราเดินเองเราหาไม่เจอครับไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน เสียเวลา นะเสียเวลาเดินไปเดินมาหาไม่เจอถ้าจะทำ quest นะครับนะฮะพอ เรานึกอยากจะใช้ ควบคุมเองนะฮะเราจะควบคุมเองเราก็ยกเลิก quest อัตโนมัติเนี่ยแตะไม่ทัน โอ้ดูภาพสิครับ อลังการมากเลยอันนี้เป็น cutscene นะครับ เป็น movie scene นะฮะ movie scene ของเขา นะฮะ ชอบมากเลยเกมนี้ เนี่ยเล่นไว้หลายเครื่องเลยครับ iPad ก็เล่น นะฮะ iPad ก็เล่น iPhone ก็มีเล่นนะครับก็เล่น2เครื่องเลย แต่ว่า vivo เนี่ยเพิ่งจะติดตั้งรอบนี้เพราะว่าจะ test ว่าที่เพื่อนเราแจ้งมามันจริงไหมมันทำยังไง300เริ่มต้นที่320เนี่ยแล้วก็มา test แล้วจริงนะครับ ท่านผู้ชมที่ไม่เคยนะฮะ ไม่เคยได้ชมก็
ยินดีที่ได้รู้จัก
ไม่เคยได้เล่นอยากลองก็ชมภาพนี้แล้วอยากลองก็ได้เลยนะครับฟรีครับติดตั้งฟรีใน Google Play Store นะครับ ใน App Store ของ iOS ก็มีนะฮะ ได้หมดเลย นะยกเลิก Quest อัตโนมัติเสร็จแล้วเราไปดู เมนูข้างบน นะเมนูข้างบนเนี่ยฮะ เมนูข้างบนนี่ก็มีหลายอย่างเลยเนี่ย มีเมนูตัวละครเมนูสัตว์เลี้ยงนะครับ นะฮะเมนูเสื้อคลุม เห็นไหมฮะเสื้อคลุมนี่ดำเนินการเสื้อคลุมยังไม่มีเห็นไหมครับ นะฮะ เราก็เลือกเสื้อคลุมธรรมดา เฮ้ยใครมาตีกับเรา อ้าวตัวประหลาดตีกับตัวประหลาดครับมาไม่เป็นไรในระหว่างที่ตัวละครเราตีตัวประหลาดเราก็สามารถที่จะ เนี่ยเข้าไปดูได้ในกระเป๋าใช่ไหมครับโอ้โห อุปกรณ์สวมใส่ระดับ UR หมดเลย โอ้โหสุดยอดที่เราเล่นมาค้างไว้เราละครที่170 180อะไรพวกเนี้ย อุปกรณ์สวมใส่ยังไม่ได้ UR เลยครับ ยังไม่ได้ UR เลยครับเนี่ยยังไม่ได้ UR เลยเนี่ยแหวนเครื่องประดับนี่ก็มาปั๊บนี่โอ้โหระดับเทพเลย นะฮะ ทั้งหมดเป็น UR นะเป็น UR หมดเลย UR นี่เลเวล40ด้วยโอ้โห โอ้โหอะไรขนาดนั้นเล่นสนุกเลยนะครับเนี่ยเล่นสนุกเลยนะเนี่ย โอ้แล้วในเรื่องก็เราก็จะไปทำ UR เป็น LR นะครับปรับเป็นรุ่นสุดยอดเลย LR ก็สูงสุดนะครับ นี่นะครับ เนี่ยลองแตะเข้าไปเนี่ยลองไปลงตีเหล็ก เห็นไหมครับ เนี่ยผลิต UR LR นี่ นะครับอ้าวไปไหนเลย เข้าไปลงตีเหล็ก นี่ครับ ผลิตเราจะไปผลิตจาก UR เป็น LR ต่อลองผลิตสิครับ อุปกรณ์จะไม่พอนะครับ ผลิต LR ไม่ได้นะฮะ เนี่ย อุปกรณ์ไม่พอ ก็เราก็มาหาอุปกรณ์เล่นเริ่มต่อจากตรงนี้เลย โอ้โห สุดยอด สุดยอด สุดยอดนะ เราจะออกก็อยู่ที่ขวาบนนะครับ อยู่ที่ขวาบนเป็นรูปประตูหน้าต่างนะฮะ โอเคครับ ก็ สำเร็จแล้วนะครับ quest สำเร็จแล้ว รับดำเนินการ quest อัตโนมัติ รับ quest ต่อไป ก็สำหรับย้อนมาดูคลิปเกม Lineage 2 Revolution เพื่อ ยืนยัน การแจ้งข่าวของเพื่อนเรานะครับ ที่คอมเมนต์มาเป็นจริงครับ Lineage 2 Revolution เริ่มต้น สตาร์ทที่ 300 เลเวล 320 นะท่านผู้ชมเพื่อนๆที่ยังไม่เคยเล่นอยากลองมาเลยครับ กราฟิกสวยมากเนื้อเรื่อง ยาวอลังการครับเกมนี้ นะฮะคุ้มค่าครับ คุ้มค่าที่การที่เล่นนะครับ ถึงแม้จะเป็นเกมเก่าเอามาทำใหม่แต่ว่าก็สุดยอดครับ สุดยอดกราฟิกสวยงามมาก ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสนุกสนานนะครับ ปลอดโรคปลอดภัย ไปพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ